กลับมาติดตามข่าวกันต่อนะครับช่วงนี้พาไปดูภาพบรรยากาศความสวยงามแล้วก็ความสนุกสนานในช่วงสงกรานต์ส่งท้ายกันบ้างนะครับกับงานวันไหลเก๋ไก๋สไตล์หนองคายนี่แค่ชื่อก็กินขาดแล้วนะครับ
ค่ะ ค่ะ
นี่คือบรรยากาศที่ลานวัฒนธรรมริมแม่น้ำโขงหน้าวัดลำดวนในเขตเทศบาลเมืองหนองคายบรรยากาศงานวันไหลเก๋ไก๋สไตล์หนองคายนะครับส่งท้ายสงกรานต์บรรยากาศก็คึกคักแบบนี้มีนักท่องเที่ยวนะครับทั้งชาวไทยชาวต่างชาติและก็ชาวหนองคายมาร่วมสนุกเล่นน้ำกันอย่างคึกคักเลยนะครับ สำหรับกิจกรรมในครั้งนี้ทางเทศบาลเมืองหนองคายได้ร่วมกับหอการค้าจังหวัดหนองคายจัดขึ้นเพื่อเป็นการอนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีอันดีงามของท้องถิ่นให้คงไว้สืบไปและเพื่อเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวของจังหวัดหนองคายด้วยกิจกรรมภายในงานเก๋ไก๋สไตล์หนองคายครั้งนี้ครับมีการส่งน้ำพระพุทธรูปการก่อเจดีย์ทรายการเล่นน้ำจากเสาต้นน้ำการจัดถนนอาหารการแสดงคอนเสิร์ตและเล่นปาร์ตี้แสงด้วยโดยกิจกรรมเมื่อคืนที่ผ่านมาคือ 18 เมษายนนะครับซึ่งเป็นคืนสุดท้ายก็ได้รับความสนใจจากนักท่องเที่ยวและประชาชนชาวหนองคายเข้าร่วมกิจกรรมเป็นจำนวนมากสร้างความประทับใจความสุขสนุกสนานส่งท้ายเทศกาลสงกรานต์ประจำปี 2562 ได้เป็นอย่างดีนะครับ
ไปดูอีกหนึ่งความคืบหน้าค่ะกรณีที่แก๊งวัยรุ่นเข้าไปบุกทำร้ายคู่อริภายในโรงพยาบาลนาแกจังหวัดนครพนมนะคะ
ครับ
ล่าสุดวันนี้ค่ะศาลจังหวัดนครพนมได้ออกนั่งบัลลังก์อ่านคำพิพากษากรณีอัยการจังหวัดนครพนมเป็นโจทก์และมีนายอาทิตย์ชยนนท์โชคพัฒนาเชษฐ์กับนางสาวชิดชนกธรรมบุญเป็นโจทก์ร่วมยื่นฟ้องนายปฏิพลพรหมโสภานายนนทวัฒน์พลโสภาและนายวันชนะวรวงศ์ในข้อหาความผิดต่อชีวิตความผิดต่อร่างกายทำให้เสียทรัพย์ตามประมวลกฎหมายอาญาการกระทำของจำเลยทั้ง3เป็นความผิดหลายกรรมต่างกันให้ลงโทษทุกกรรมเป็นกระทงความผิดไปจำคุกคนละ12ปี2เดือนและปรับคนละ900บาทแต่การนำสืบของจำเลยทั้ง3เป็นประโยชน์แก่การพิจารณาอยู่บ้างจึงลดโทษให้คนละกระทง1ใน3คงจำคุกคนละ8ปี1เดือน10วันและปรับคนละ600บาทหลังสิ้นสุดคำพิพากษาจำเลยทั้ง3ถูกควบคุมตัวไปขังไว้ในห้องขังใต้ถุนศาลจังหวัดนครพนมโดยมีญาติขอยื่นประกันตัวขณะที่ศาลอนุญาตให้ประกันตัวคนละ 350,000 บาทค่ะ
ซึ่งกรณีนี้นะครับสืบเนื่องมาจากภาพวงจรปิดบันทึกเหตุการณ์กลุ่มวัยรุ่นในเขตเทศบาลตำบลนาแกอำเภอนาแกทะเลาะวิวาทแล้วก็ยกพวกชกต่อยกันโดยมีผู้พบเห็นเหตุการณ์สามารถบันทึกภาพเอาไว้ได้แล้วก็นำไปเผยแพร่ในสื่อโซเชียลมีเดียนะครับ โดยหลังวัยรุ่นทั้งสองกลุ่มได้รับบาดเจ็บจากการชกต่อยกันก็พากันไปทำแผลที่ห้องฉุกเฉินของโรงพยาบาลนาแกจังหวัดนครพนมแต่มีอีกฝ่ายที่ไม่ยอมเลิกราบุกเข้าไปทำร้ายคู่อริด้วยการรุมทำร้ายซ้ำซึ่งในภาพวงจรปิดของโรงพยาบาลปรากฏภาพกลุ่มวัยรุ่นมีมีดเป็นอาวุธแล้วก็ไปไล่ฟันทำร้ายคู่อริจนสะบักสะบอมโดยไม่เกรงกลัวต่อกฎหมายนะครับ
ขณะที่แพทย์และพยาบาลต่างก็ตกใจกลัววิ่งหนีกันจ้าละหวั่นค่ะก่อนที่จะแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจให้เข้าระงับเหตุต่อมามีผู้เสียหายทั้งสองฝ่ายต่างเข้าแจ้งความต่อพนักงานสอบสวนสภ.นาแกเพื่อให้ดำเนินคดีเอาผิดคู่กรณีจนศาลตัดสินคดีนี้เรียบร้อยค่ะ
ครับ ตอนนี้ตำแหน่งผู้บัญชาการสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองว่างอยู่นะครับล่าสุดมีรายงานเข้ามาว่าพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณแต่งตั้งพลตำรวจโทสมพงษ์ชิงดวงผู้บัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนนั่งเก้าอี้เป็นผู้บัญชาการสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองนะครับ เรื่องนี้พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมในฐานะประธานกรรมการตำรวจได้ประชุมนะครับมีวาระสำคัญเรื่องการแต่งตั้งข้าราชการตำรวจในตำแหน่งที่ปรึกษาพิเศษตำรวจยศพลตำรวจเอก 4-5 ตำแหน่งผู้ทรงคุณวุฒิยศพลตำรวจโทประมาณ 20 ตำแหน่งและผู้ทรงคุณวุฒิยศพลตำรวจตรีประมาณ 30 ตำแหน่งนะครับส่วนเรื่องที่ถูกจับตามองมากที่สุดก็คือเรื่องของพลตำรวจโทสุรเชษฐ์หักพานวันนี้ที่ประชุมได้พิจารณาแต่งตั้งให้พลตำรวจโทสมพงษ์ชิงดวงผู้บัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนนั่งเก้าอี้ผู้บัญชาการสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองแทนพลตำรวจโทสุรเชษฐ์อดีตผู้บัญชาการสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองนะครับที่ถูกยกย้ายเป็นข้าราชการพลเรือนโดยพลเอกประวิตรปฏิเสธที่จะตอบคำถามถึงสาเหตุการโยกย้ายพลตำรวจโทสุรเชษฐ์พร้อมยืนยันว่าไม่มีความจำเป็นต้องตั้งคณะกรรมการสอบสวนเนื่องจากพลตำรวจโทสุรเชษฐ์ย้ายสังกัดไปแล้วนะครับสำหรับพลตำรวจโทสมพงษ์เป็นอดีตรองผู้กำกับการ2กองปราบปรามมือปราบผู้พันตึงหรือพันตรีเฉลิมชัยมัจฉากล่ำผู้ต้องหาในคดีฆ่าผู้ว่าราชการจังหวัดยโสธรเมื่อปี 2544 นะครับท่านก็มาดำรงตำแหน่งเป็น ผู้บัญชาการสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองแล้วในตอนนี้นะครับ
และทั้งหมดนี้คือนิวข่าวเที่ยงนะคะขอบพระคุณสำหรับทุกการติดตามค่ะช่วงนี้เราสองคนพร้อมทีมงานลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
ครับ